ไหนว่ากล้อง
ก็ก็อย่างนี้เอ้ยทำอะไรอยู่ครับผม
กีตาให้จอแบบว่ายาวเป็นเมตรเลย กีตากี่ถึงนี่
เธอทำอะไรอยู่อ่ะ โอ้โหสีเล็บ backup ชายเรา สีเล็บ backup ชายอ่ะ มาดูหน่อย ขอกล้องดูหน่อยสีสีเล็บ backup ชาย ที่อะไรลิซ่าไหนดูเซ
อะไรนะ
ลุกขึ้นมาดิ
แต่ได้อยู่
อุ้ยเหี้ยเอาโอ้
ก็หมดหลังไง ก็เบื้องหลังแฟนขบวน
ได้เลย
มึงไม่ลงรองพื้นเหรอ
ได้อยู่
นี่ไงลงอ่ะ
ได้อยู่เหมือนกันชื่อแบรนด์ว่าอะไรนะ
ลงแล้ว
ชื่อแบรนด์ว่าอะไรนะยู
นี่อ้า
เอาไหม
อ่าลิซ่า จะยิงแถวลิซ่าจะยิงแถวอะไร
It's the end of the month and the weekend. I'ma spend this track, everything on me. Yeah, I'ma take myself, I'ma spend it on myself. I'ma drop it like it's pouring, I'ma pour it on myself. Check, check, check. Give me the drop. Money and shoes, leave my shoes, walking on you. My money moves, my money moves. Money and shoes, watch I'ma walk this. Some money, oh, this bitch so yummy. My money moves, money and shoes, leave my shoes, walking on you. My money moves, my money moves, money and shoes, watch I'ma walk this.